สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำยาอบสมุนไพรกันนะคะ ช่วงนี้มันก็มีโรคร้ายๆเนาะ เดือดร้อนกันทั่วประเทศทั่วโลกเลย เราก็จะมีสมุนไพรนะคะ เอาไว้ดูแลตัวเองเนาะ แต่สมุนไพรตัวนี้นี่ใช้ได้หลายอย่างนะคะ ปวดหัวเวียนหัวปวดเมื่อยอะไรก็ใช้ได้เอามาอบได้ ไม่ว่าจะเป็นอะไรเป็นหวัดอะไรอย่างเงี้ยใช้ได้หมดเลยนะคะ เคยทำบ่อยๆค่ะ เวลาเป็นหวัดหายใจไม่อิ่มหายใจไม่สะดวกอะไรอย่างงี้นะ แน่นจมูกอะไรอย่างเงี้ย ก็จะทำบ่อยค่ะ จะทำใช้เองเป็นประจำเลยนะคะนี่เวลาเราปวดเมื่อยเส้นเอ็นก็ทำได้ค่ะ เอามาอบหรือไม่ก็เอาไปห่อผ้าขาวแล้วนึ่งทำเป็นลูกประคบก็ได้นะคะ เพื่อนๆก็ลองทำดูนะคะ สมุนไพรของเราก็มีหลายอย่าง ที่เราจะทำนะคะ ก็มีใบมะกรูดนะคะลูกมะกรูดแล้วแต่จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ ใบมะขามนะคะ ใบเตยค่ะ ใบส้มโอนะคะ แต่ใบส้มโอเนี่ยแต่ก่อนเอามาใช้กับส้มทั้งห้าอะไรอย่างนี้นะคะ ตอนเป็นหวัดนะคะ เอาส้มห้าอย่างมีใบส้มโอด้วยอะไรเงี้ย เอามาอบเป็นสมุนไพร มันจะหายใจโล่งเลยล่ะค่ะ ส้มโอก็ดีนะคะ ใบส้มโอ ใบมะนาวนะคะ แล้วก็ตะไคร้ ตะไคร้ กระชายนะคะ แล้วก็ขิงนะคะ ขมิ้นค่ะ ไพรค่ะ หัวข่าค่ะ นี่แหละค่ะ ที่เราทำเยอะๆนี้ เราก็จะไปฝากญาติๆที่อยู่กรุงเทพอยู่ไกลๆกันนะคะ แล้วก็มีหอมกระเทียมด้วยนะคะ ทุกอย่างเนี้ย เราก็จะเอาใส่ในหม้อดินที่เราเอาต้มน้ำยา หรือไม่ก็หม้อหุงข้าวก็ได้นะคะ ถ้าไม่มีหม้อดินที่ต้มน้ำยานะนะคะ ใส่หม้อหุงข้าว ทำก็ได้นะคะ ของเรามีหลายอย่าง ลองทำดูนะคะเพื่อนๆ แล้วมันจะสดชื่นมากๆนะคะ มันจะหายใจโล่ง ช่วงนี้โรคระบาดมันร้ายแรงเนาะ เราใช้อย่างนี้รักษาตัวเองป้องกันอะไรได้ทั้งนั้นนะคะเนี่ย อยากให้เพื่อนๆทำกันบ้างนะคะ ปวดหัวเวียนหัว ปวดเมื่อยอะไรทำได้นะคะ เอาไปอบได้ หรือไม่ก็เวลาเรา เป็น ปวดหลังปวดขาเคยทำนะคะ ทั้งอบแล้วก็ทำทั้งทำเป็น ลูกประคบนะคะ เอาไปห่อ เราก็ห่อผ้าขาวก็ได้ค่ะ เอาอย่างละหน่อยละหน่อยไปห่อผ้าขาวแล้วก็เอาไปนึ่ง นึ่งเสร็จ มันร้อนๆเราก็เอามาประคบนะคะ ประคบตรงที่เราเจ็บอ่ะ เราปวดอ่ะ ตรงไหนก็ได้นะคะ ทำแล้วมันดีนะคะ ช่วงนี้ ยิ่งทำก็ยิ่งดีนะคะ อันนี้จะส่งไปให้ญาติญาติ เราก็จะ แพ็คเป็นถุงๆเนาะ แล้วจะส่งไป เพราะว่าเดี๋ยวนี้กรุงเทพก็คงจะหาของอย่างนี้ยาก เพราะออกไปไหนมันก็จะยากลำบากเนาะ เราก็จะส่งไปให้นะคะ ขมิ้นของเราก็มีน้อย <laughs> มันตอนนี้มันเป็นต้นแล้วเนาะ เราขุดลงไปมันไม่ค่อยจะมีหัว นี่ค่ะ นี่ก็ไพร หัวข่า ขิง กระชาย นี่แหละค่ะ ทุกอย่างเนี่ย เราก็หยิบใส่อย่างละหน่อยละหน่อย แล้วก็ไปต้มรวมกันนะคะ แล้วก็มาอบ อบ เวลาเราอบเราก็ไม่ต้องอบนานนะคะ สิบนาที หรือสิบห้านาที อบนานก็ไม่ดีนะคะ เพราะว่า มันจะแสบคอเนาะ เวลาเราหายใจเข้าไปมันจะโล่งแล้ว เรารู้สึกว่าเราหายใจโล่งสบายแล้ว ตัวเบาแล้วอะไรเงี้ย เราก็ หยุดอบก็ได้ค่ะ เราก็พัก เราก็พอได้แล้วอย่างเงี้ย แล้วก็ เราก็ทำสัก สี่ห้าวันติดกันนะคะ วันหนึ่งก็สิบนาที หรือว่าห้านาทีก็ได้นะคะ แล้วจะรู้สึกว่าตัวเราจะเบามาก แต่คนทำเนี่ย ทำวันละสองครั้ง เช้ากับเย็น เพราะเรามีเวลาทำเนาะ แต่ถ้าเราทำครั้งที่สอง เราก็จะไม่เอานานนะคะ ไม่อบนานนะคะ แค่สิบนาที ไม่ถึงสิบห้านาทีเราก็พอแล้ว รู้สึกว่าหายใจโล่งสะดวกเราก็พอแล้ว เหงื่อเราออก เราก็รีบมาอาบน้ำได้เลยนะคะ ทำเสร็จแล้วก็อาบน้ำ สระผม มันจะโล่งหมดเลยนะคะ หายใจก็สะดวกดี ยิ่งเป็นหวัดยิ่งทำยิ่งดีนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ ขอให้ทุกคนที่มาชมมีแต่ความสุขนะคะ ปราศจากโรคภัยนะคะ โชคดีมีความสุข บุญรักษาค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ